Dragon Mania Legends part ที่ 20 สวัสดีครับทุกคน <laughs> ทุกคนคงคิดว่าผมจะหายไปอีกแล้วใช่ไหมล่ะครับ ผมบอกเลยนะฮะว่าหายแน่ยอกยอก <laughs> ยอกยอกนะครับผมก็จะพยายามมาให้บ่อยขึ้นนะครับผมโอเคมาก็นะครับต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าในการที่เรามาบ่อยขึ้นนั้นมังกรใหม่ของเราก็จะน้อยตามลงไปด้วยนะครับซึ่งใน part นี้นั้นผมว่ามังกรผมน่าจะมีประมาณ 3-4 ตัวประมาณนี้มั้งครับ โอเค ขอเก็บของก่อนเหมือนเดิมเนื่องจากว่าใน part นี้เนี่ยนะครับมันมีอีเวนต์มาอีกแล้วนะครับผมที่ต้องใช้เจ้าตัวเนี่ยไอ้เจ้าตัว วัสดุกิจกรรมอีกแล้วนะครับผมโอเค ฟาร์มเสร็จแล้วโอเคครับทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับไปลุยสำหรับมังกรใหม่ของเรานะครับ ตรงโซนนี้นี้เลเวล1 2ตัวใช่ไหมแล้วก็ ตรงนี้มีเลเวล1ตัวหนึ่ง ใน part นี้จะมีทั้งหมด 3 ตัวนะฮะทุกคน <laughs> มันก็จะน้อยๆประมาณนี้แหละครับเนื่องจากว่าเรามากันบ่อยนะครับผมอันนี้เป็นมังกรหิมะกัดต้องหิมะกัดซะด้วยนะ มาลูกพ่อ นี่เป็น ระดับ4นะครับ จัดไปอู้ใช้ได้เหมือนกันนะตัวนี้มังกรตัวต่อไปนะครับมังกรกาเซล ตัวนี้ได้มาจากการเล่นกิจกรรมเมื่อครั้งที่แล้วนะครับผม โอเค จัดไปลูกมังกรกาเซลนะครับเฮ้ยตัวนี้ค่อนข้างแปลกตากว่าตัวอื่นอยู่นะต่อไปนะครับ ตรงนี้ มังกรรายรูนนะครับตัวนี้ได้มาจากกิจกรรมเหมือนกันนะครับผมเอ๊ะทำไมมันดูตัวโต เลเวล1มันโตขนาดนี้เลยเหรออุ้ย ทำไมมันตัวใหญ่จังอะทำไมมันตัวใหญ่กว่าชาวบ้านเขา ฮึโอ้นะครับผมหมดแล้วใช่ไหมตอนนี้มังกรใหม่ของเราน่าจะมีประมาณนี้นะครับ3ตัวนะครับทุกคนเนื่องจากว่าตอนนี้ผมทำการหาเจ้ามังกรตัวนี้อยู่ระดับ5นะครับมันก็เลยจะทำให้ผมเนี่ยสุ่มแค่มังกรตัวนี้ตัวเดียว นอกนั้นก็ยังไม่ได้ไปโฟกัสนะครับเลยทำให้เรามีมังกรน้อยพอสมควรโอเคครับทุกคนไปลุยอีเวนต์กันต่ออันนี้เป็นอีเวนต์เดิน เพื่อทำการสู้แล้วก็เปิดกล่องหากุญแจเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าจะเป็นคนละชุดกับเมื่อ part ที่แล้วนะครับอันนี้ไปลุยโอเคเราอยู่ในตัวพีระมิดอันนี้เป็นมังกรที่จัดเซตอัตโนมัติแล้วก็ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมหลังจากที่ผมหายไปประมาณเกือบอาทิตย์นะครับผมไปอัพให้เจ้า มังกรไพ่นักเวทของเรานะครับเป็น skill เพชรแล้วก็ skill สายฟ้าระดับ3แล้วนะครับผมทำการปลุกเขาเรียกว่าธาตุใหม่ขึ้นมานั่นก็คือธาตุสายฟ้านะครับของเจ้ามังกรไพ่ปีศาจไป เอ้ยไม่ใช่ไพ่นักเวท <laughs> ไพ่นักเวทสิอันนี้เราทำการสู้กับเหมือนจะเป็นแมว มังกรแมวเฝ้า อุ้ย เฮ้ยแรง ยังไม่ทันพูดจบเลยมันแรงจังอะ อุ้ยทำไงดี ไหวปะเนี่ย โอ้โหโอ้โหแรงแรงเหลือเกิน เอาไปอีกทีโอ้โหไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย ขอร้อง โอ้ยมีเกิดใหม่มีเกิดใหม่โอ้ พอได้อยู่โอ้ยเรามีโทสะมังกรโหต้องใช้ครับต้องใช้ไปลุยถ้าไม่ใช้ไม่น่าจะไหว โอ้ยเดี๋ยวโต๊ะสั่นเก้าอี้เอ้ยโต๊ะสั่น รูดโทสะมังกรทีเมื่อกี้โต๊ะคอมผมสั่นกระพือเลยครับไปน่าจะไหวละ โอเค โอ้ยใจหายแวบนึกว่าไม่ไหวมันคุ้มค่ากับการอัพมากเลยนะครับเจ้ามังกรไพ่นักเวทเมื่อกี้ รู้สึกว่า skill สายฟ้ามันจะแรงมากนะครับ อ่ะเซตอัตโนมัติมาจัดไปโอ้อันนี้น่าจะไหว โอเค ชิวๆโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวมันก็เข้าอยู่นะเอาเป็นตัวตัวไป เอาทีละตัวไปครับทุกคน โอ้ย skill สายฟ้าเราแรงมาก รุนแรงเหลือเกินอุ้ยมันเกิดใหม่มันเกิดใหม่โอ้เดี๋ยวฮิวซะหน่อย ฮิวซะหน่อยไม่อยากเสีย โอ้ยแรงอยู่ แต่มังกรไพ่นักเวทเราไม่เข้าเลยถือว่าแข็งอยู่ครับ โบ๊ะเข้าให้ ไปกันต่อครับผม ข้างบนข้างล่างข้างล่างแล้วกันถือว่าเป็นขวากับซ้ายไปเลยขวาร้ายซ้ายดีเชื่อได้ปะเนี่ยโอเครอบนี้มีมังกรฟอนมา โอ้ยอุ้ยอุ้ยถือว่า เอาเรื่องอยู่ สวนกันไป ติดเกาะไปก่อน โดนเข้าเนื้อฮะจังหวะนี้ โอ้ย skill สายฟ้าเราไม่ได้เปรียบกับเจ้าสองตัวนี้ เอายมมาทูตไป แล้วก็ โอเคเอาเป็นตัวตัวไปเกิดใหม่ใช่ไหมโอ้โหเกิดใหม่จริงด้วย เอาพลาด โบ๊ะเข้าให้เอาพิษไป โอเคครับผม โอ้ขอกุญแจเลย มันยากมันเย็นจังเลยเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร วัตถุดิบเรายังพอจะมีอยู่นะครับเดี๋ยวตานี้ผมขอมังกรไพ่ปีศาจมาลองแล้วกันมังกรไพ่ปีศาจนะครับผม นี่เป็น skill ยมทูตแล้วก็ธาตุไฟนะครับเลเวล2ทั้งคู่ จัดไป ได้เปรียบปะเนี่ย โอ้ยพลาดเอาติดสถานะไปก่อน โอ้โหเข้าอยู่ อุ้ยอุ้ยแรง อุ้ยแรง มังกรฟอนผมโดนเยอะมากโหรู้สึกว่า sector นี่มันจะยากมากเลยนะครับเนี่ย โอ้โหโดนเขาอีกแล้ว เอาไปเอาไปสักตัวหนึ่งก่อนขอสักตัวหนึ่งก่อนให้อุ่นใจ อุ้ยทำไมไม่เข้าอ่ะ เอาไป โอเคไม่ต้องใส่เกราะแล้วครับจังหวะนี้ โจมตีไปเลย โอ้ยเกิดใหม่ นาดานาทน นาดานาทนนักอุ้ยโอ้โหมังกรฟอน โอเค ว่าแล้วทำไมเมื่อกี้เขาไม่แนะนำมังกรฟอนให้เราบางเชีย โอเค ลุยต่อลุยได้อีก5โอ้โหรู้สึกว่า part นี้จะได้สุ่มเยอะอยู่หุย โอ้โหตรงนี้ทำสวยมาก ทุกคนเราอยู่ภายในพีระมิดนะครับตอนนี้สวยงาม ไปครับผมโอ้โหอันนี้สู้บอสอีกแล้ว ไหวปะเนี่ย เอา จัดเซตแนะนำเลย ไหวปะเนี่ย 50,000ดูก่อนซิว่ามันแรงไหมโอ้โหแรงอยู่ ติดสถานะแล้วกัน จัดไปลองยมมาทูตของไพ่นักเวทสิ 50,000เหมือนกัน โอ้โห20,000รวมโบนัสอีกเอาไป 60,000โอ้โหติดสถานะยมทูตรัวๆ โอ้เดี๋ยว ใส่ไป อุ้ยพอจะไหวอยู่ครับพอจะไหวอยู่ โอเค ยมทูตสวยอุ้ยเกิด โอ้แรงมามังกรเราเกิด ยังไหวอยู่ครับยังไหวอยู่ตอนนี้มังกรไพ่นักเวทเราเป็นตัวหลักไปแล้วข้างบน100ทางนี้40โอเคไปครับโอ้โหเปลืองมากวัตถุดิบอีเวนต์เดี๋ยวนะข้างล่างก็มี ไปข้างบนก่อนแล้วกัน1 stage ข้างบนหมดทีละ100ขอให้2กล่องนี้ได้ทีเถอะ จัดไป อ่ะ บับเข้าให้ โอ้โหตายเลยอ๋อเริ่มตีไม่เข้าแล้ว เริ่มไม่เข้าแล้ว พลังแสงอาทิตย์พลังแสงอาทิตย์โอ้เดี๋ยวเอายมทูตไป โอเค โอ้ยเจ็บ เจ็บเหลือเกิน นี่ไงเอาไปแล้วก็ โอเค ถ้ากล่องนี้ได้นี่คือแบบโชคมาก อ๋อ เรียบร้อยครับ ไป กล่องล่างกันต่อ จัดไป ไปกันแบบรวดเร็ววันนี้ รวดเร็วรวดเร็ว เอ้าไม่มีมังกรไอ้นี่มา สะท้อนไปก่อน โอเคอุ้ยเข้าทีละหมื่นเข้าทีละถ้านับดูจริงๆก็เกือบ 4-5 หมื่นครับ ถือว่า skill สะท้อนมีประโยชน์อยู่ โอเคโอ้โหอุ้ยสุ่มด้วยเมื่อกี้40,000มา ไอ้หนุ่ม ใส่สะท้อนอีก อุ้ยไม่โดน โอเค เอาไปสักตัวก่อน เอาไปสักตัวหนึ่งก่อน โอ้โหสะท้อนจัดว่าเจ็บแสบทีเดียว โอ้โห เอานี่แหละเอานี่แหละอะ อุ้ยมันเกิดใหม่ ต้องใช้แหละ ไม่ต้องเติมแล้วพลัง โอ้โหสะท้อนสะท้อนแบบ เจ็บแสบ จัดไปหนึ่งที พลาด โอ้ตายยากกว่านะไอตัวข้างบนเนี่ยเอายมทูตไปกินรัวๆไฟไม่ได้เปรียบเอายมทูตไปกินอีกอะ โอ้โหเกิดใหม่ขอร้องเถอะเพื่อน ขอร้องเถอะ โอ้โห ยากเย็นจังเลยนะแต่ละ stage มาคราวนี้มังกรไพ่นักเวทแล้วกลับมาแล้ว โอ้โห ใช้ได้ ใช้ได้เลยใช้ได้เลยความรุนแรงความรุนแรง อุ้ยเมื่อกี้น่าจะใส่สถานะสะท้อนโอ้โหมังกรนักเวทเราเริ่มโดนเลือดลดแล้วครับมันเริ่มเอาเรื่องแล้ว โอ้โห มาใส่ไป นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ โจ๊ะเขาให้ อ๋อปิดดีกว่าปิดดีกว่า เอาเลยโอ้ยไม่โดนอีก โอเค กุญแจเถอะเพื่อน ขอร้องเถอะ เจ็บเหลือเกินเจ็บเหลือเกินอุ๊ยโอ้โหสู้ตรงนี้2 stage แล้วขึ้นไปตรงนี้ได้ เอาไปเอา สู้ยับไปหมดจังหวะนี้ สู้ให้ยับครับผมอุ๊ย โดนเข้ามาอีกแล้ว เดี๋ยวนะ เป็นยังไงโอ้โหมาอีกแล้ว ออกเกาะอีกแล้วเหรอฮะ อุ้ย แรงจังอ่ะ เฮ้ย ไหวปะเนี่ย ทุกคนไม่นะครับ ไม่นะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห สวยแล้ว สวยแล้ว ไหวหรือเปล่า จะไหวหรือเปล่า โอ้ โอ้โอ้ โอ้โห โอ้ยโอ้ยพอได้อยู่มั้งพอได้อยู่มั้งขอเหอะ โอ้โหโอ้โหยังไงก็ต้องแทงก่อนนะ โอเคมี skill ไอ้เจ้านี่แล้วยังไงก็ได้ เกี้ยวกาด โทสะมังกร ไม่ต้องถึงมือครับผม สวยงามอีก stage หนึ่งโอ้โห ไหวไหมเนี่ยอ่ะใส่ไปก่อน อุ้ยพลาดใช่ไหมเอาตัวอ่อนๆนุ่มๆก่อนเคี้ยวง่ายก่อน โอเค โอ้ย <laughs> สวยแล้ว โอ้โหย อุ้ย ต่อเนื่องเลย ไม่ยั้งเลยนะ โอ้โห ไม่น่ารอดนะครับอย่างนี้ อือหือ อือหือโอ้โห โอ้โห โอ้โหตบไม่ยั้งแล้วเอื้อ เอื้อ โอ้โหเกิดใหม่ก็ไม่ได้แล้วน้อง เอาหน่อย เออ อู้ เอื้อ สะบั้นเลยเอาไป200ก็200สะบั้นเลยครับ คุณพระ ไปไปไปเหลืออยู่1,900ไปเอ้ยกุญแจเถิด โอ้โห สนุกสนานเลย เอามาต้องสู้ตรงนี้โอ้โหผมว่าไม่น่าสู้ไหวแล้วอ่ะ ขอทะลวงเลยแล้วกันนะครับจังหวะนี้ เดี๋ยวนะอ๋อนี่จัดไปตรงนี้2 stage ตรงนี้ stage เดียว โอเค พอเหลือได้เปิดกล่องอยู่ถ้ากล่องนี้ยังไม่ได้กุญแจผมก็จะไป เขาเรียกว่าสุ่มนะครับ จะออกไปสุ่มแล้วถ้ากล่องนี้ไม่ใช่กุญแจ บับเข้าให้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้อยู่นะ ติดสถานะก่อน พอไหวอยู่ โอเคตรงนี้น่าจะไหว โอ้โหโดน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  โอเค อุ้ย สะท้อนไปดิ ติดสถานะไปก่อน สะท้อนสะท้อน ช็อตไปไม่ต้องใส่แล้วครับ โจมตีอย่างเดียวจังหวะนี้ โจมตีอย่างเดียว โจมตีอย่างเดียวโจมตีอย่างเดียวกุญแจเถอะ โอ้ย สุดยอด มันต้องแบบนี้มันต้องแบบนี้ มาเหลืออยู่300ใช่ไหมตอนนี้โอ้ไม่น่าอะไรได้แล้วครับมาครับผมแบบจัดหนักจัดเต็มฮะ37ใบ กับการสุ่ม มา เว้ยเดี๋ยวนะ มีเลทไหมว่าได้อะไร โอ้โหไอ้เจ้ามังกรตัวนี้ผมได้ไปแล้วไอ้เจ้ามังกรกาเซลได้ไปแล้วโหตอนนี้ที่ลุ้นหนักๆก็คือเจ้าตัวนี้มังกรแมวนะฮะเอ้ยมังกรอะไรอะมังกรมาวเมื่อกี้อ่านเป็นมังกรแมวก็แต่ก็มันก็แมวแหละฮะ ไป10ใบแรกครับผม จัดมาแบบ เบิ่มเบิ่มเด้ อ๋อหออ๋อโหเดี๋ยวนะได้มา25มันช่างเกลือเหลือเกิน ไป อีก10กล่อง Come on boy Come on let's go Let's go โอ้ยโอ้โหโอ้30ขาดอีก50โอ้ขนาดมังกรกาเซล40ยังไม่ได้เลยครับ โอ้ เกินไปปะเนี่ย อ่ะ อีก10กล่องครับผม บับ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  โอ้ โอ้โห ย เฮ้ยเงียบกิ๊บอ๋อเขาให้เลือกเหรอว่า เจ้ามังกรซ้ำหรือว่าเจ้าตั๋วเอาตั๋วแล้วกัน โอเค อ่ะเปิดอันนี้ก่อน ตามมาหลอกมาหลอนอีกเพิ่งเอาไปแลกเมื่อกี้ มา8ใบสุดท้ายครับผมไปลุย8ใบสุดท้ายเอ้ย โอ้โห โอ้โหเงียบกิ๊บ40 <laughs> สุดยอดจริงๆครับ อีเวนต์นี้ โอ้โหเกลี้ยงนะครับผมโอเค ทีนี้ เดี๋ยวนะรู้สึกว่าผมจะมีการ์ด ของแพ็กการ์ดเก็บไว้นี่มี14ใบนะครับมาเปิด โอเค เปิดแหลกวันนี้วันแห่งการสุ่มวันแห่งการสุ่มครับผม ขอมังกรใหม่สักตัวหนึ่งอะให้มันออกมาใน part เนี้ย นะ โอ้โหเดี๋ยวนะอันนี้ได้7กับ6โอ้เราหวังแค่สีทองเท่านั้นตอนนี้ หวังแค่สีทองทองเท่านั้น มา อีก4ใบ อุ้ยอยู่ๆมังกรนี้ก็น่าได้โอ้มังกรนี้ระดับ5ทำไมมันเกลืออย่างเงี้ย อ่ะ อีก4ใบ ถามจริงๆเถอะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เงียบเชียวครับทุกคนมิมีอะไรเลยอะโอเคครับทุกคนครับและนี่คือ Dragon Mania Legends ใน part ที่ 20 นะครับผมก็นะพยายามจะมาให้บ่อยๆขึ้นแล้วนะครับแต่ก็ต้องแลกด้วยการที่มังกรใหม่จะน้อยลงไปตามนะครับเพราะว่ามังกรเนี่ยมันค่อนข้างใช้เวลาในการฟักตัวอยู่แล้วนะครับแล้วก็ค่อนข้างใช้เวลาในการสุ่มด้วยเพื่อที่จะได้มันมานะครับโอเคครับสำหรับ part นี้ขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากเหมือนเดิมนะครับกดไลค์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับผมอย่าลืมแชร์ให้ด้วยนะครับไปแล้วทุกคนฝันดีฮะเจอกัน